กลับเข้ามาติดตามชมข่าวกันต่อนะคะ พาคุณศศิพิมลแล้วก็คุณผู้ชมนะคะ ไปกันที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ได้จัดกิจกรรมที่ว่างสร้างอาหาร ตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกผักสวนครัวค่ะ สร้างความมั่นคงทางอากาศค่ะ นายศิริรัตน์ชุมอุปการนะคะ ผู้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมต้นแบบที่ว่างสร้างอาหารและถังขยะอินทรีย์ในครัวเรือน ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ตามโครงการครอบครัวมหาไทยห่วงใยสิ่งแวดล้อม โดยมีนางสุกัญญาชุมอุปการ ประธานแม่บ้านมหาไทยจังหวัดนครสวรรค์กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ค่ะในโอกาสนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครสวรรค์ได้มอบต้นกล้าผักและมอบเมล็ดพันธุ์ผักนะคะให้แก่หัวหน้าส่วนราชการและสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครสวรรค์รวมถึงผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อที่จะให้นำกลับไปปลูกนะคะเพื่อขยายผลที่บ้านพักของตนเองด้วยค่ะ
ค่ะจากนั้นก็ได้มีการร่วมกันปลูกผักสวนครัวตามที่ว่างของแปลงผักริมรั้วนะคะแล้วก็ริมสระน้ำเพื่อเป็นการใช้พื้นที่ว่างในการสร้างอาหารจัดถังขยะอินทรีย์ด้วยนะคุณนะเพื่อที่จะผลิตปุ๋ยหมักแล้วก็ขยะอินทรีย์เพื่อที่จะนำไปใช้ในแปลงผักสวนครัวของตนเองค่ะทั้งนี้ทางด้านของสมาคมแม่บ้านมหาดไทยเนี่ยก็ได้ขอความร่วมมือประธานแม่บ้านมหาดไทยของจังหวัดเนี่ยนะคะช่วยกันขับเคลื่อนกิจกรรมที่ว่างสร้างอาหารโดยการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่สมาชิกนำไปดำเนินการภายในครัวเรือนโดยมีจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นต้นแบบด้วยนะขับเคลื่อนแล้วก็ขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้เกิดผลสัมฤทธิ์ในพื้นที่ต่อไปค่ะ
ค่ะ
นี่นะก็ถือว่าเป็นการผู้นำที่ดีนะคะก็เริ่มต้นจากผู้นำที่ดีเลยก็คือทำกันที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ทำให้เห็นนะคะเป็นการปลูกอาหารเพื่อที่ไว้ใช้รับประทานเองด้วย
ใช่